วันนี้นะครับหมอโอจะมาช่วยเลือกวิตามินสำหรับคนที่มีปัญหาต่างๆของสุขภาพนะครับผมจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวมาดูกัน ปัญหาที่ 1 ผิวพรรณไม่สดใสรู้สึกคล้ำหมองหากคุณรู้สึกว่าผิวพรรณคุณไม่สดใสนะครับลองกินวิตามิน 3 ตัวนี้ดู 1. วิตามิน C 500-1,000 มิลลิกรัมจะช่วยกระตุ้นคอลลาเจนนะครับและช่วยลดการสร้างเมลานินทำให้ผิวคุณดูสดใสขึ้น 2 คือวิตามิน E รับประทาน 100-400 International Unit ต่อวันนะครับช่วยปกป้องอนุมูลอิสระนะครับลดการเกิดริ้วรอยได้ ตัวที่ 3 คือกลูต้าไทโอนนะครับผมช่วยผิวดูกระจ่างใสนะครับผมลดเลือนริ้วรอยลดเลือนจุดด่างดำนะครับผมรับประทานประมาณ 250-1,000 มิลลิกรัมต่อวันได้เลย ปัญหาที่ 2 ใครรู้สึกเหนื่อยล้าหรืออ่อนเพลียนะครับผมลองรับประทาน 3 ตัวนี้ดู 1. วิตามิน B12 ตัวนี้นะครับจะช่วยเสริมพลังงานลดความเหนื่อยล้าได้เป็นอย่างดีเลย รับประทานประมาณ 1,000 ไมโครกรัมต่อวัน ตัวที่ 2 คือโคเอนไซม์ Q10 ตัวนี้รับประทาน 100-200 มิลลิกรัมต่อวันนะครับช่วยเพิ่มพลังงานให้กับเซลล์ระวังนิดนึงอย่ากินก่อนนอนนะครับอาจจะนอนไม่หลับ ตัวที่ 3 คือแมกนีเซียมนะครับผมรับประทาน 200-400 มิลลิกรัมต่อวันนะครับผมแต่ใครเป็นตะคริวหรือว่ามีปัญหาเรื่องมีความเครียดสามารถรับประทานมากกว่านี้ได้นะครับอาจจะเบิ้ลไปอีกเม็ดนึงเลยก็ได้นะครับตัวนี้ก็ช่วยเรื่องผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับช่วยลดความเครียดนะครับทำให้นอนหลับได้สบายขึ้น ปัญหาที่ 3 คือภูมิคุ้มกันอ่อนแอเป็นหวัดบ่อยติดหวัดง่ายหายยาก อันนี้ก็ต้องกิน 3 ตัวนี้เลย 1 คือวิตามินดีตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีมากๆรับประทานอย่างน้อย 1,000 IU ต่อวันนะครับผมสามารถรับประทานไปได้ถึง 5,000 10,000 เลย อันนี้แต่ว่าอาจต้องรับจากคลินิกนะครับตัวที่ 2 วิตามินซีตัวนี้นะครับ500ถึง 1,000 มิลลิกรัมต่อวัน แต่ถ้าช่วงไหนที่เราป่วยหรือเป็นหวัดสามารถรับทาน 1,000 ถึง 2,000 ได้เลยนะครับผมเกิน 1,000 อย่าทานบ่อยนะทานเฉพาะตอนป่วยพอ ส่วนตัวที่3นะครับคือซิงค์นี่ก็เป็นตัวนี้ที่เสริมภูมิคุ้มกันได้ดีมากนะครับผมเพราะว่ามันไปเป็นตัวสำคัญนะครับในการช่วยกำจัดพิษโลหะหนักจากร่างกายของเรารับประทาน 15-30 มิลลิกรัมต่อวันนะครับปัญหาที่ 4 ปวดกล้ามเนื้อหรือปวดข้อนะครับปัญหาเหล่านี้ถ้าใครเป็นมานานๆนะลองกินสารสกัด 3 ตัวนี้ดูนะครับผมตัวแรกคือ EGCG หรือสารสกัดจากชาเขียวจากในชาก็มีเหมือนกันนะครับผมแต่ต้องเป็นชาน้ำแรกนะครับผมถ้าเป็นชาน้ำ2น้ำ3นี่จะไม่มีสาร EGCG แล้วนะครับตัวนี้จะช่วยดีในการลดการอักเสบลดการปวดข้อนะครับถ้ากินเป็นอาหารเสริมแนะนำกิน 200-400 มิลลิกรัมต่อวัน ตัวที่ 2 ALA หรือ Alpha Lipoic Acid นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวนึงที่ลดการอักเสบได้ดีมากๆเป็นตัวสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆตัวนี้ไปเสริมการทำงานวิตามินซีกลูตาไทโอนเพราะฉะนั้นการกินตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องผิวด้วยนะครับแต่ว่าหลักๆเลยคือลดการอักเสบได้ดีมากนะครับเราช่วยบำรุงข้อได้ดี ตัวที่ 3 คือโอเมก้า3นะครับหรือ Fish Oil นะครับตัวนี้ก็รับประทาน 1,000 ถึง 2,000 มิลลิกรัมต่อวัน หรือถ้าจะดูจาก EPA กับ DHA กินรวมกันให้เกิน 500 มิลลิกรัมต่อวันนะครับลดการอักเสบบำรุงเลือดลดไขมันตัวเลวในร่างกายดีมาก ปัญหาเรื่องนอนไม่หลับนะครับผมลองกินเมลาโทนินตัวนี้หมอก็กินเหมือนกันนะครับกินวันละ 1-3 มิลลิกรัมแต่ถ้าใครไม่เคยกินเลยเริ่มกินแค่ 1 มิลลิกรัมพอประมาณ 1-2 ชั่วโมงก่อนนอนนะครับช่วยให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้นแน่นอน ตัวที่ 2 คือแมกนีเซียมนะครับแมกนีเซียมก็เริ่มกินที่ 300-400 มิลลิกรัมต่อวันนะครับช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อด้วยนะครับแล้วก็ทำให้คุณหลับสบายขึ้น ตัวที่ 3 คือวิตามิน B6 นะครับผมตัวนี้จะช่วยเสริมสร้างสารสื่อประสาททำให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับปริมาณก็คือประมาณสัก 50-100 มิลลิกรัมต่อวัน แต่ไม่ต้องกินเยอะมากนะครับกินน้อยๆก็พอตัวนี้ ปัญหาที่ 6 รู้สึกสมองไม่สดชื่นรู้สึกขาดสมาธินะครับผมตัวแรกเลยก็คือโอเมก้า 3 บำรุงหลอดเลือดและลดไขมัน ลดการอักเสบที่สำคัญมันบำรุงสมองเราได้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยเรื่องกระตุ้นเรื่องความทรงจำตัวที่ 2 ตัวนี้หลายคนน่าจะเคยกินคือแปะก๊วย ตัวแปะก๊วยเนี่ยก็กินประมาณ 120-240 มิลลิกรัมต่อวันนะครับ ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังสมองนะครับ ช่วยเพิ่มความทรงจำได้ด้วยนะครับ ตัวที่ 3 แน่นอนโคเอนไซม์ Q10 มันคือตัวที่เสริมพลังงานให้กับเซลล์ทุกๆเซลล์ในร่างกาย เพราะฉะนั้นการกินเข้าไปมันจะไปกระตุ้นฟังก์ชันการทำงานของทุกๆเซลล์เพราะฉะนั้นการกินโคเอนไซม์ Q10 เนี่ยจะเพิ่มพลังงานให้กับสมองและบำรุงสมองของเราได้เป็นอย่างดี กิน 100-200 มิลลิกรัมต่อวัน เห็นไหมครับ แค่นี้เองไม่ยากเลย ถ้าใครมีปัญหาอะไรลองนำวิตามินที่หมอบอกไปรับประทานดูนะครับ เอาละครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรฝากพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดหัวใจและกดติดตามให้กับเพจหมอโอ ดรโอด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ